หา
เดินไปก็ได้
ทำไม
นะ
เดี๋ยวมันจะตุย
โอเค
โอเค เสียงต่อยกัน นึกว่าแอบหนีไปนอนแล้ว
โห ยัง แต่ก็จะนอนแล้วเหมือนกัน
อืม บอกแค่มาสามทุ่ม
<laughs> เงียวก็หนูไป ทำมาอีกนิดหน่อย
เอ้ยเกือบ อะไรนะ
หนูมีติดธุระนิดหน่อยยังดี
ครับ
ตอนสามทุ่มแล้วมันก็เข้ามาแล้วมันก็จอฟ้าอีก
วันนี้ไปร้องมาแล้ว หัดมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค
อืม มาตั้งใจร้องให้ฟังนะนี่
โอเค
ไม่เจอกันเลย เพิ่งเจอกันเองเนี่ย โอ้ อย่างสวยเห็นไหม ตัวนี้หน่อยนะ
โอเค
โอเค เอารถล้มเฉย
<laughs>
หาท่านั่งก่อน
โอเค
<laughs> ดูดู เฮ้ย
ก็น่ารักดี
เดี๋ยวจะเล่นกีตาร์หาท่านั่งดีๆก่อน
<laughs>
โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ ฟิตฟิต <laughs> เออ อันนี้น่าสน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวใส่ได้ ถ้าใส่กีตาร์ลงไปมันน่าจะดีนะ หรือเปล่า
ใช่เหรอ
น่าจะใส่ใจมากกว่านะ เนี่ย เป็นไงล่ะ มันได้
โห
ฟิลมันได้
โอเค
โอเค แป๊บหนึ่ง นี่ตั้งใจหัดมาร้องให้ฟังเลยนะเนี่ย ที่แบบเงียบๆไปนี่คือแบบซ้อมร้องเพลงนี้เลย
ใช่เหรอ
ใช่
ขี้โม้
คีย์บอร์ดตรงไหน ตั้งใจร้องเนี่ยไม่รู้ว่าจะ
โอเค
จบหรือเปล่าลองก่อน การเวลาที่ผ่านมายังคงรัก ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเลือนหาย ฉันได้ได้คิดแต่หวังให้เธอหันมา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นหมู่ดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง หวานฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลง และมีสิ่งเดียวที่อยากขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉันและเธอ แค่เมื่อคืนแนมหนาวในทุกๆวัน ขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืน ได้โปรดเถิดฟ้าช่วยรับคำอธิษฐานของเรา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นหมู่ดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลง และมีสิ่งเดียวที่อยากขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนแนมหนาวในทุกๆวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเถิดฟ้ารับคำอธิษฐานของเรา อธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันฉันและเธออยู่ด้วยกันในยามค่ำคืนอธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันฉันและเธอกอดกันในยามราตรีอธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันฉันและเธอหลับฝันในยามค่ำคืนอธิษฐานให้หมู่ดาวมาเรียงร้อยกันไปชั่วชีวิตของเรา เปิดเพลงต่อ นี่กะเข้ามาหาพี่หรือว่ากะมาอะไรครับเนี่ย
ก็มาหาพี่อะ
อืม
เดี๋ยวโดนหาว่าทิ้งไปหนีนอน
ใช่ พี่คิดอย่างนั้นแล้วนะ ทิ้งกูละทิ้งไปนอนละอะไรวะเนี่ย
โอ้โห เกินไป
ไม่น่าจะลืมแล้วแหละอะไรวะเนี่ยใช่สิไม่ใช่สำคัญอะไรวะเนี่ย <laughs> คิดไปนู่นแล้วนะ เออ
โอ้โอ้
บินมาหานี่แบบโอ้ใจชื้นเลย เดี๋ยวหาเพลงแป๊บครับ
ก็ไม่ต้องคิดอะไร
ก็มีแค่หนูไง
โถ
ใช่ไหมก็รักแค่อยู่ก็ไม่ต้องคิดไปไกล
อยากรู้จะตา
ไม่มีท่านั่งที่มันแบบชิลๆกว่านี้หรอ
<laughs>
มันมีท่านอนอ่ะทำหนึ่ง
ท่าไหน
จะดูก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวหนูก็นอนแล้วเนี่ย อีกสี่นาที
โอ้ยเร็วเกิน อะไรครับเนี่ย
<laughs>
อืม
โถ
อืม ทั้งวันนะไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ
เออแล้วปกติพี่มาตกปลาตรงไหน
<laughs> น่ะเชลไง
อ๋อ
ใช่มันได้กล่องด้วยนะไม่มาตกปลาบ้างเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้มันตกปลาได้กล่องนะ
อ๋อ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ไปยืนด้วย
<laughs> โอ้ยท่านอนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs>
คือ
เขาทำเอาไว้ถ่ายรูปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
โห
ไอ้ ไอ้ท่ากอดคอน่าสน
โห
นี่ท่านี้ท่านี้น่าสนท่านี้น่าสน หนูนั่งเลยหนูนั่งเลยเดี๋ยวพี่ไอ้
ได้แล้วมั้ง โห
โคตรจะดี <laughs> เยี่ยมเลย โอ้ย อะไรครับเนี่ย
ก็มีแค่หนูดูไม่ต้องคิดอะไร ก็รักแค่อยู่พี่ไม่อยากคิดไปไกล ก็รักแค่หนูพี่ไม่ได้หวังอะไร
ไอ้ท่าไอ้ท่าเมื่อวานนี่ท่าไหนวะ
<laughs> ว่าถ้ากอดคอก็น่ารักดีนะ
มันมันจะไปท่าอื่นนะ
<laughs>
ใช่มันจะไปท่าอื่นน่ารักดีแต่แบบ
อ๋อ
มันจะลุกขึ้นอ่ะเคยทำอยู่
นอนแล้วนะ
อะไรนะ
นอนแล้ว
จะไปนอนนั้นหรอ
ใช่
อืม
บายนะครับ
จะไปแล้วหรอ
ใช่
ไปส่งไหม
บ๊ายบาย
ไปส่งที่นู่นเลยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตามมาตัวเนี้ยแหละ
กอดก่อน
ใช่ค่ะ
เข้ามาแล้วบอก บอกนะ
ได้เลย
เดี๋ยวจะมารับที่นี่แหละ
ได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงหา
<laughs>
ทำไมเดี๋ยวแม่ด่า
ใช่แม่ดุ
แม่ดุ
โถ
เดี๋ยวหา
ให้แค่วันเดียว
อืม
จุ๊มว่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก่อน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
เจอพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ต้องอยู่ได้นานกว่านี้
โอ
ต้องเจอกันเร็วกว่านี้โอเคไหม
เค โอเค
โอเค
บ๊ายบาย
บายบุย